กุญแจสำคัญยังไงกับการแก้ปัญหาของจังหวัดตอนนี้บ้างครับ
อ๋อ เป็นสิ่งสำคัญเลยฮะที่เราจะใช้ในการค้นหาเชิงรุกนะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อเพิ่มการเข้าถึงของการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะครับประชาชนสามารถเข้ามาถึงได้โดยง่ายเลยนะครับคือแลบเนี่ยสามารถจะตรวจได้และทราบผลภายในวันนั้นเลยนะ 4-6 ชั่วโมงก็ทราบแล้วนะครับ
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนที่อาจจะ มีความเสี่ยงหรือไม่มั่นใจหรือว่าสงสัยก็เข้ามาตรวจได้นะครับตรงนี้ก็จะมีการบริการหลักๆก็จะอยู่ที่ศาลากลางแล้วก็จะมีรถเคลื่อนที่ไป3คันนะครับที่จะ
อืม
เคลื่อนที่ไปในชุมชนหรือที่ต่างๆที่เราวางกำหนดแผนไว้ครับ
ครับแล้วในส่วนของ โรงพยาบาลสนามที่เพิ่งได้รับมอบล่าสุดวันนี้ทางของวัฒนาแฟคทอริ่งอะครับ1,000 เตียงตอนนี้ได้มีการพูดคุยกันหรือยังครับคุณหมอว่าจะมีการทยอยเอาผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยเข้ายังไงพรุ่งนี้เริ่มได้ไหมครับ
ใช่ครับตอนวันนี้เราก็ต้องวางแผนโหลดคนเข้าไปนะครับเรายังคงมี
อ๋อ
ผู้ติดเชื้อในโรงงานขนาดใหญ่เนี่ยยังคงรอการ ใช้อยู่พอสมควรนะครับตามช่วงเพราะเนื่องจากว่าสัปดาห์นี้เราค้นหาเชิงรุก
อืม ครับ
ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็
ครับ
อย่างที่ผมนำเรียนว่ากลุ่มใหญ่ๆอยู่ในโรงงานขนาดใหญ่เนี่ย
อืม
เราก็จะแยกกลุ่มติดเชื้อออกมาได้ทั้งหมดครับ
ครับคุณหมอครับตัวเลขที่ชัดเจนที่เราวางไว้เนี่ยก็คือการตรวจหาเชิงรุกทั้งหมดในโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเมืองเนี่ยนะฮะ ที่วางไว้เนี่ยทั้งหมดมีเท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้ทำไปเท่าไหร่แล้วเหลือเท่าไหร่ครับคุณหมอ
โอ้เราทำวางไว้ประมาณ6 8 7 หมื่นนะฮะ70,000 ราย
ครับ
70,000 ราย 70,000 เทสวันละหมื่นนะครับวันนี้เป็นวันที่5ละ
อืม ครับ
ก็เราก็ไปตรวจไป50,000 ราย
อืม
นะครับ
เหลืออีก20,000
เหลืออีก 20,000
อ๋อในอำเภอ
ก็2วันนะฮะวันศุกร์ก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้นะฮะใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณนี้ครับ
ครับ อ๋อครับ ครับ ครับแล้วผลเป็นยังไงครับมากกว่าที่คาดไว้หรือว่าคาดการณ์ไว้ประมาณไหน
เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับคือในกลุ่มโรงงานที่เสี่ยงเนี่ย
ครับ ครับ
ที่เราตรวจทั้งหมดเนี่ยมีการป่วยสูงเช่นบางโรงงานป่วยถึง 10-20% เนี่ยก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จำนวนตัวเลขนะครับ
อืม อ๋อครับ
ส่วนในชุมชนเองที่เราเคยพบก็คืออยู่ประมาณ 1-2% อยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้มี
ครับ อืม
การป่วยอะไรเพิ่มเติมนะฮะก็จะเป็นไปตามที่ตัวเลขที่เราคาดการณ์อยู่ครับเพราะผู้ติดเชื้อก็พบอย่างที่ผมนำเรียนว่าเราคาดการณ์ว่าเราจะพบผู้ติดเชื้อเราอีก
ครับ
3,000 ถึง 4,000 รายในสัปดาห์นี้
อืม ครับ
ซึ่งก็เป็นไปตามที่เราคาดนะฮะเราพบวันละประมาณ 600-700 คน
ครับ
แล้วก็น่าจะ 2-3 วันเนี่ยยอดก็จะลดลงมา
อ๋อ
ก็เหลือหลักอาจจะเป็นแค่หลัก10หรือหลักร้อยขึ้นเท่านั้นถ้าสถานการณ์ที่อื่นไม่มีการ
ครับ ไม่แทรกซ้อนเข้ามา
ไม่มีสถานที่อื่นที่มีติดเชื้อมากเพิ่มเติมครับ
อืม ครับ อันนี้ก็พอจะพูดกับจังหวัดอื่นๆได้หรือประชาชนทั่วประเทศได้ว่าคือคาดการณ์ไว้แล้วแหละว่ากราฟมันจะต้องขึ้นวิ่งขึ้น
ใช่
ในช่วงนี้แล้วเดี๋ยวมันก็จะลง
ใช่ครับใช่ครับแน่นอนฮะจะต้องลงแน่นอนครับเพราะว่าเราตรวจปรหมื่นเนี่ยยังไงก็เจออย่างน้อย
ครับ ครับ ครับ
3%
ครับ
อย่างน้อยนะฮะมันก็ตัวเลขอย่างที่เรา ที่ผมได้นำเรียนว่าเราจะเจออาจจะเป็นวันละประมาณ 600-700 คนได้
ครับครับ
นะฮะ 7% ของหมื่นเนี่ยประมาณนี้ครับ
จากสภาพกำลังทั้งหมดที่ได้ทุ่มลงไปแล้วและบวกกับความร่วมมือของประชาชนทุกภาคส่วน คุณหมอคิดว่าสถานการณ์จะดึงให้ตัวเลขกลับมาแล้วก็อยู่เป็นปกติ ได้ในช่วงประมาณไหนครับ
เราคาดว่าถ้าเราทำตัวเรื่องของ Bubble and Clean เนี่ย1เดือนนะครับ คือระหว่างเดือนเนี่ยตัวเลขคงไม่ได้กระโดดขึ้นมามาก
ครับ
นักอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราจะลดอาการตัวเป็นเหลือ
ครับ
2,000 ต่อวัน
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าการติดเชื้อไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็จะพบเพียง 2% ไม่เกิน
อืม
นะครับ วันหนึ่งก็ประมาณ เป็นหลักสิบนะครับที่เราควรจะต้องเจอบ้างนะครับ
ครับ ครับครับ
แล้วก็ไม่ควรจะเพิ่มมากกว่านี้นะครับ แล้วเราก็จะเป็นการดูแลแล้วก็อีก1เดือนเนี่ยถ้าเรามีการควบคุมอย่างที่นำเรียนว่าเราลดกลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยไม่ให้เคลื่อนที่
อืม ครับ ครับ
กลุ่มเสี่ยงสูงเหล่านั้นก็14วันเขาก็จะไม่มีการแพร่เชื้ออยู่แล้ว
อืม
เราก็ทำไปอีก14วันเป็น2ระยะ
ครับ
เพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับประมาณ1เดือนเนี่ยเราคาดว่า
ครับ
สมุทรสาครเราภายใน1เดือนนี้แล้วก็เดือนต่อๆไปในมีนาเป็นต้นไปเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีทั้งเรื่องของวัคซีนที่จะเข้ามานะครับซึ่งถ้าเรามีวัคซีน
ครับ
ก็จะทำให้ช่วยสถานการณ์นี้ดีขึ้นได้อยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องการแพร่กระจายในแหล่งแพร่เชื้ออื่นๆก็จะลดลงในสิ่งที่เราควบคุมได้
ครับ อืม ครับ
ก็คิดว่าสถานการณ์ของสมุทรสาครเองก็จะเข้าสู่ภาวะที่เราควบคุมได้
อืมครับ
นะครับภายในมีนาคมนี้นะครับ
ครับ ครับก็